KhanKluay
ครับผม
ซื่อสัตย์
เป็นธรรมรับผิดชอบพอเพียง
จิตสาธารณะ
โตไปไม่โกง โตไปเราจะไม่โกง
เย้
ตอนหาเสียง
สวัสดีครับโรงเรียนของเราจะเป็นสุขและก้าวหน้าก็ด้วยหลักคุณธรรมทั้งห้านะครับ
คุณน้องขาวันนี้เรามีของมาแจกเรียกได้ว่ามากมายเลยค่ะ รับไปเลยนะคะขนมลูกกวาดทอฟฟี่ช็อกโกแลตหรือจะเป็นไอศกรีมจากต่างประเทศก็มีนะคะ เพียงแต่น้องๆไปลงคะแนนให้กับคุณแตงโมผู้สมัครรับเลือกตั้งประธานนักเรียนเบอร์หนึ่งของเรานะคะ นี่มันซื้อเสียงชัดๆนี่นะณจุดนี้ขอเรียนเชิญคุณแตงโมบนเวทีปรบมือต้อนรับดังๆเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับพี่น้อง <laughs> นโยบายของผมประการแรกจะผลักดันเรื่องขยายเวลามาสายออกไปทั้งวันประการที่สองปรับลดอัตราการบ้านให้เหลือน้อยลงจนถึงไม่มีเลย <laughs> ประการที่สามเปิดการค้าเสรีในโรงเรียนสามารถซื้อขนมกินได้ตลอดเวลา
โอ้ นโยบายสตรองมากค่ะ
ประการที่สี่ใครอนุญาตให้เธอเอาของมาแจกหาเสียงแบบนี้ฮะ มานี่เธอกับครูสงสัยต้องคุยกันยาวแล้วล่ะ
นั่นไงว่าแล้วเชียว
แล้วอีกทีมมีนโยบายอะไรมาเสนอล่ะ
นโยบายที่ทุกคนช่วยกันทำได้ครับเช่นช่วยน้องข้ามถนน
ตามหาของหายแล้วได้คืนค่ะ
ให้รางวัลผู้ทำประโยชน์ให้กับโรงเรียนด้วยครับ
ซื่อสัตย์ การเลือกตัวแทนเราควรคำนึงถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับในระยะยาวมากกว่าความสะดวกสบายแบบประเดี๋ยวประดาวนะครับ